คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
เดี๋ยวนี้เขากำลังเนาะ
เห็นข้าวออกทุนขึ้นอ่ะนะ
แม่นแม่นโอ้โหไปแล้ว
เอาละ ค่อย ได้ทุนขึ้นอ่ะล่ะ
หมื่นหนึ่งได้หมื่นหนึ่งตาเนี่ย
<laughs> สามสี่สาวเลยล่ะ
แม่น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 เลย
อยากแม่อยากตีเนาะ
อืม เนี่ยซอยจะมือมาไหน
เอ้า ที่ไปที่มัน
มาไหนซอยจะมือได้ป่ะ
บัดนี้ที่เราบัดนี้
จะมือดีกว่า
หมื่นสิบเที่ยวแสนหนึ่งได้เนี่ย
อืม
บัดนี้ที่เฮาบัดนี้
จากที่ผู้ใดล่ะ ตำสามตำเอียว
เขามักคือกันกับเจ้าเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเต็งต่ำ
มัก ไม่หลายดอก
ที่เราบัดนี้
เดี๋ยวมา ตัวนี้2,000เนาะเต็งสาม อันนั้นใช่สี่สามกับห้าสามยางละขึ้น สี่สามห้าสาม อ่ะเอามานี่ก่อนห้าสาม สี่สามเอา เปิด
642
มีสามอยู่ตัวหนึ่ง
11โอ้
ห้าสี่โอ้
542โอ้โหที่เราแล้วบัดนี้ ไม่ใช่ที่เขาเลย
เดี๋ยวไม่ได้มา
ใส่สี่สาม ห้าสี่บ่เอา
เจ็ดหามาแล้ว
บัดนี้ไม่เป็นที่เฮาบัดนี้
เรียบร้อยเลย
หาเคยเดีย
มาถึงเรื่องของแกเลย
โอ้นี่หาเคยเลี้ยงเขาอยู่
มาถึงเลย
ไม่มีใครถึง
เอ้
เดี๋ยวหก
ยเจ๋งเจ๋ง
เพิ่นเอาที่เอ็ดมากินเซยว่ะยายเจ
อย่านะเป็ดดิ
อืม
มา
เจ้า
เขย่าไปเสร็จแล้วไปเองมันแล้วแต่มันไป
อืม เจ้า
เออไหน
เจ๋งนะเจ๋งไรเบิร์ดเลยนะเจ้า
แล้วแต่มันไป
หาก็หกเคยเลี้ยง
อืม
แล้วแต่มันจะไป
มาทางขางอีกแล้ว
มาเนี่ยถูกกันได้เนี่ยโอนเงินมาให้แล้ว
แบ่ง 500ดูแบ่ง500สองใบดู
โอ้เรามาเปิดกันจังบาทก่อน เปิดกันจังบาทกันตั้งเนี้ยโอนมาให้เราเนี่ย
อืม
มีเงินเหรียญละ
นำเบิ้งไป ใช่ที่รออยู่ยัง
นาฬิกาไม่ออนนะออนเนี่ยทานเบิดเดี๋ยวนาฬิกาห่างกัน
เบิดก็เบิดอยู่ไม่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ เพราะว่าเบิ่งใน
ไปเบิ่งแน่แต่เมื่อออนเนี่ย
แต่ในโทรศัพท์นะเดี๋ยว ก็เลยบ่ได้ค่อยเปลี่ยน
3 โมงกว่าแล้วนี้ตั้งแต่3 โมงเลย
ตามอยู่เขาว่าอยู่เรื่องเที่ยงเลย
หนึ่ง สองสี่ห้า
บาทที่สิบ่เที่ยง ก็เกินไป
โอนเงินมาถูกไปด้วย
ถูกบ่
มีเท่าไหร่
โอ้ยกินแล้วก็เนาะมันบ่จักมันบ่ได้เบิ่งมัน
โอนเงินมา 2,000 เงินสูง
บ่เมื่อย
เอาเจ้ามือขายหก นี่เต็งต่ำ
อืม
อันนี้ลงพาปากนะหกหากับหกสูง
อืม อืม
ลงพาปากโอเค มาเบิ้ง
มากแฮง
นั่งนั่งเอียว
หกมาหลายดอกแท้
โหโหบ่จัก
ไม่หกได้ลองหนึ่ง
โอ้ย 642เลย
อีกสองเจ็ด
สี่หา
เดี๋ยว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 จัดการให้
หกสูง
เดี๋ยวไป
สามใบ
อืม
สองใบ
สองใบ
อืม
ถึกที่สอง เอาไปเอาไปกินไป
อืม
จ่ายแต่สี่สองก่อน หาสองเอาไปจ่ายสี่สอง
อืม
อืม
ช่วงข่อยเมาที่บัดนี้
อืม
จ่ายเจแทนเจใส่มา
มันบ่สั่นจ้ะ
ขี่พระขี่นี้
เต็ง
อืม
หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสูง
เอาเต็งสูง
สูงฮะ
ไป หกสูงเดี๋ยวสามใบ สามใบหนึ่งสอง
6,000 บาท
นี่ใบหนึ่งอันนี้สองใบนี่สามใบเอาหกสูงไป
หกบ่
มาของข่อยไว้ของข่อยไว้หนึ่ง
หกสูงหกสูง
อืมไปอืม
แบ่งกันเอา เต็งหกอีก
สองใบ
2,000
มา
ไป
อืม
จุ๊บ
มา
อีกสูง
มามา
เบิด
เป็นยังไง
เมาแทนเป็นยังไงเพิ่นวะ
อ้าว
หามาสิ
ต่อไปข่อยสิบ่เมาเจ้าจ่ายเด้อบัดเด้อ
หามาซื้อหาไม่อวมละไทย
ข่อยสิให้เจ้าจ่ายบัดนี้
เป็นยังไงบ้านี้
<laughs> มีการเยาะเย้ยทีกันเลย
หาไม่มาเฉยถ้าหามานี่อวมละไทย
เออ ไปเนี่ยจักหน่อยอยู่ว่า
มาไป
หามาสิ ตุลาไม่ปืนอะไรมัน
ที่หก
อืม
ตามมา
เออถูกจะมือเทียนนะ
นี่ใบหนึ่ง
เออนั่นอันเดียวความคิดตรงกันนะ
หาสี่สองเนาะ
อืม
เออ
หาสี่กับสี่สอง
ความคิดไม่ค่อยตรงกันเลย
เออ
เราสิได้กำละแท่ง
เออ
เอ้า
มาหาก็หกมาแท่งหาหกน้ำ
เอาเปิด
เดี๋ยวเปิด
นั่นความคิดตรงกันนี่
เปิด เดี๋ยวไปสูบให้มันหายแต่มัน
อันบ่สี่หาหกก็หาสี่สองละ
เอาไหม ไม่หรอก
บ่มีจังไหน
สองสามสี่ได้
หามาแล้วนะ
ผ่าน
สามห้าสามหก
เออ
เพิ่นพอใจกินไปเรื่อย
ตาย
กินพอใจแล้ว
ตายตายแบบนี้เก่งที่ลูกค้า
มาได้ไงวะ
บอกแล้วว่าไม่หรอกไม่หรอก
ลูกมือ
อยู่ก้นหมดเลย
คากปวด
ไปว่าเอาเรื่องกัน
นอน
FC ขอดีใจนำในเด้ออย่าเด้อเฮ้เฮ้เฮ้
เป็นบ้ายายเนี่ยยายเจเป็นบ้า ได้เงิน
อ้าว
เอาไปเต็งเอี่ยว
เดี๋ยวไป
ก็ไหนเงินมามวนแต่ว่า
ม่วนอยู่ผู้เดียวเจ้า ข่อยสู้ข่อยบ่ม่วนนำติ
ลูกค้าก็ยังนอนแต่ว่า
เขย่าเขย่าโอ้ยอย่าพอยัดไว้แล้วเงินน่ะแม่
เอาก็นับเอาเงินกับทองก่อนก่อนถึงก็เย้า มันน่ะขึ้นมาขากมานี่
ลูกค้าเริ่มฮ้อนแล้วเลยเขย่าซ่า
ดีแล้วเงินอยู่นี่
ลูกค้าเริ่มฮ้อนแล้วเลย
ขึ้นมาสามตัวเนาะ
เอ๊ะ
เสียเงินเริ่มฮ้อนแล้วลูกค้า
พอใจครับ
ปากแล้วเนาะมีใบปากมีปากเรียก
ยามข่อยถือเจ้าอย่าเสลอเสเลนะเจ้าจ่ายให้มันคล่องนะ
เดี๋ยว
อืม
ยามข่อยถือเจ้าจ่ายให้มันคล่องนะ
ว่าผมก็คิดก่อนเนาะว่าสิจ่ายใส่เนี่ยจับใส่เนี่ย มันบ่แม่นเสียเนาะ
อืม
หนึ่งสอง
สมัครเรียนซื่อๆบ้า
หนึ่งสองสามสี่
คนบ้า
นะ
เจ๊ก็ว่างนี่แหละบ่มีหยังเฮ็ดกับสิแล้ว
บ่มีซีไปกินข้าว
อีหลี
อืม
มันก็อยากบ่จัก
เออเฮียจิวมาหาสอน
อีหยังไปไส
เจ็ดหก
ไปหก
บ่มีซีไปกินข้าว
แม่นบ่
อืม
มาดูกันนะ
ส่วนดีพอดีสองตัว
ใส่สี่ดู หก
บาติสิสองสามตัว
เอา
นะเปิดเสีย
ไปเบิ่ง
เสียเปิดนะก้มไหลปวดเอวแล้ว
อย่ามาซองน้ำข่อยนะ
ไปซองเนาะก็สุด
สี่
สี่บ่มีมีแต่เหี่ยวกับเหี่ยว
เอียว เอียวสามเอียวสอง
ซีใส่ปะ
ในว่าสี่เจ้าแล้วว่าสี่
โอ้ยตาย
มันตั้งหน้าสามกับสี่ข่อยกับว่าสี่เราตัวที่สอง
ไป
นะ
ตั้งแต่พัน
นับเอาเดี๋ยวจะให้ข่อยนับ
นับวันยังซอยในเมื่อย
หัวจนเมื่อยบ่
หั
4,000
วเหี่ยวจนเมื่อย
โอ้ยพอได้กินข้าวแลงเด้อมาแลงนะ
หัวเหี่ยวจนเมื่อย
สีบ่มีมื้อนี้นะตายตายตาย
แม่จะโอนเงินมาอีกสิบอกเมียจะว่าจะได้เงินจะเบิดอีกแล้วกันเบิด บ่เบิดดอก
เจ้าคันเจ้าบ่ว่าสี่บ่มีข่อยสิเอามาลงต่ำได้บ่หั่น
เดี๋ยวก็ได้คืน
ข่อยกำลังสิหยิบลงต่ำน่ะ
อืม
ข้อยก็สิพยายามให้จะได้คืนนี่ดอกสักสองตัง
เสียงแบบ
มาจากสีเมื่อ บ่ยังกับสั่งได้บ่
อืม
ต่ำเอียวเต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตอนนั้นมันออกเป๋าเอียวดิเป๋าเอียวบ่เจ้า
เด้อ โอ้
เจ้าเป๋าเอียวบ่
นักแน่นเลย
สองสองเหรอ
โอ้พ่อใหญ่
มาไหมหาสูงนี่ ไปตามเอียวเลยตามเอียวตามสาม เต็งหาไหม
นี่มันจะใส่
บูแล้วข่อย บ่อยากให้เพิ่นหัวเราะข่อย
มาเปิด
มา สี่
หามาแล้วอ่า
สี่ หก
สี่ห้าโอ้
เออ
ยหก
สี่ห้าหก
ไปเต็มเครื่องแล้ววันนี้
เต็มเครื่อง แต่หูแต่มันเบะหาแต่ต่ำเนาะ
จะไป
ไปแจ้งหาหกอยู่เลยเนี่ยเอาหาสูงใช่ไหม
อืมใช่ครับ
เต็งหาเจ้าจะไป
สามใบ
3,000เนาะ
เอา
หาสูงสองใบเนาะ
แล้วผัน
หาสูงสองใบ
สี่ ต้องจับบ่
เจ้าก็เอาไปไกลแล้วของเขาเจ้าบ่แม่นของข่อย
เอาไป
ข่อยบ่ถือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ว่าจะถือกันเนาะเอาไป
หือ
หก
ข่อยสิเสียที่ข่อยจ่ายแทนเจ้าอีกแล้วนี่เห็นบ่
จะโดน โดนเกิดก่อนแน่นอน
ไอ้หาสามใบบ่หนึ่ง
สามใบ
สองสามสี่ห้าหก 6,000
อ่าใบ
สามใบได้6,000อันนั้นก็อีก6,000เนาะ
อ่า
หกสูง หาสูงเนาะ
หาสูงสองใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ้าจะกินน้ำตะตำเนาะ
6,000 12,000
เอาเด้อ บิว
อืม
ครบแล้วบ่เท่านั้น
มีถึงยังอยู่วะ
บ่ครบแล้วบ่
เต็งหากับหาสูงบ่
เนี่ย
อันใดอีก บ่มีนอกนั้นเบิดแล้ว
มีอะไรนะ เช่นกัน
ดังก้อยรถ ดังก้อยรถ
เออ
เมื่อกี้ใส่ซีซีเอียวเข้ามาหน่อยว่าเป็นซี
ไปไม่ได้เนาะ
หาเอียว เราก็นึกว่าซีหาเอียวเลย
กลับเอาดีกว่าบ่ค่อย
มันก็จะนี่กากมันจะเสียเงิน
เต็ง ข่อยบ่กักมันก็เลยเสีย
กูอีกบาทกันนะ
เอาไว้ บาทเนี่ย
ดูกันดูกัน
จัดไป
ดูกัน
กลับแต่ก็ไปเต่งไปค่อยหลาย
มาเปิด
หูซีก่อนนะซีก็เรียนซีเนาะโอ้ยรูปซีก่อนเนี่ย หาหกซีมา
ห้า ห้าแล้วก็ห้า
โอ้ยสาม
นั่นบัตรตาว่อนบัตรบ่มา
ห้าห้าอีก
มาตานี่เอียงมันก็เป็นสิฮะ
ซีเอียวซีเอียว
สี่เดียว
กินไปเบิดเลย
กินเมื่อเสี่ยวซ้ำหมกชีวิต
ตาว่อนบัตรบ่มา
ไม่รอ
โอ้
หกเอียวลงหกเอียว
ซีเอียวหกเอียว
ลงหกเอียวออกหาเอียว
ข่อยอุตส่าห์บูซีนะเพราะมันซีมาตัวนี้ข่อยกันหวังแล้ว
เจ๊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 
ลบหลังข่อยอีหลี
ข่อยหัวมีเอียวมีซีอยู่แต่มัน ซีบ่มา
เหนื่อยเนาะ สู้สู้สู้
ดูนะ
เดี๋ยวจะโทรศัพท์
ไปถือมือมันจะมือไหม
เด้อ
หนักเลยได้ไหม
เด็กบ่
ไม่หาไหม ไม่ไหวคุยนะ
อะไรมาหา
อืมอืมอืม
สีสูงก็มีหกสีต่ำก็มีหกเนาะ
ฝนตก
สูงสีต่ำมีหก
ตากผ้าไว้แล้วก็เกี่ยวเมียก็เดิมพัน
สี่ห้าสี่
นะ
น้ำสาดบ่ของจ้ะ
สาดเขาห้อยย้อนอ่ะ
หยุดได้เลย
สาดเขาไว้หน้าห้องปกติว่ายันเราอยู่กับเก็บ ยำฝนมันตกอ่ะนะ
พอยัง พอยังเราเปิดขอโทษละ
เปิดที่เปิด
หก
ไม่มีหกหรอกบ่
โอ้ยสาม
หกแล้ว
หก สี่อ้า
หกสี่เออ
วเต็มละ
เปิดเครื่องได้วันนี้
6 4 3ละ เอาละอย่านางส่งนะบัดนี้
อืม
ย่ำถือบนหัวอากาศย่ำนี่มันนางทรงย่ำคนถือนางทรงเหมือน
จ่ายไปเลย บ่แม่นก็ให้เว้าก่อน
บ่แม่นเราคอยเห็นเจ้านางทรงหรอบ่ฮะ
ก่อนสิจ่ายเราก็ต้องหัวก่อน
หา 5,000มา เออกินได้ไหม
อืม
เอียง
เป็นสี่ใบฮะ
เต็งไว้ก่อน
สี่ใบ
หมื่นหนึ่งอีกตัว
หนึ่งสองสามสี่
มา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 
เอาไป ใจหน่อยก็ได้นะ
ตัวนี้5,000หนึ่งสองสามสี่ห้า ลงไป
ตัวนี่แหละนี่เสียง
นะ
เอาไปใบหนึ่ง
นะ
ขอยืมอันนี้นี่
หมื่นหนึ่งมาเนี่ยอ่ะ
อันนี้ติงสูงนี่
เอา 2,000
ตัวนี้ 10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
มา อ่า
คนละ 5,000
ไป
เอาไป3,000จบ
สามพัน
สอง เอามา มามา
ครบเนาะ
กินได้ไหมใครจะบริจาคได้ไหมปากบอกเราไป
มาแล้ว
เนี่ย
ปากออกอยู่
ใจเขาจะเทีย
แบ่งกันจ้ะ
ไอ้เรามาหาทำมาหาเป็น
มาเสียงแห้งๆสิคอยลงตำเลยคอย หาเอียวเอียวหาเอียว
โอ้ผมมักหาเรื่องนี้
หกเอียว ตำเอียว
ถือมาหาสอง
เอียง
หาเอียวหกเอียวมา
ถือมาหาสองใช่ไหม
ลงแบ่งพันรถไป
โอ้ลูกอยู่พันเลยดิ
โอ้มา
หัว ก็ลงอยู่ไหนเนาะ
หาสี่หากันไปตอนไหน
เสียงโป่งๆเสียงต่ำ
มาสูง
อ่ะนี่เด้อหกหากับหกสูงนี่มาใส่ต่ำสามนี่เต็งต่ำ อ่ะเปิด อยู่ต่ำสามเต็งต่ำ อ๋อสี่หา
เต็งสี
หาสี่
หกตัวเก้าอยู่เลย
ตายเห็ดจ้ะ
ตายรถเจ้า ตายมาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยนี่บ่จับ
อะไร
4,000นี่สองอ่ะจะมากินไปมาหาใจ ได้กินไป
หลอดได้ไง ผิวอย่างไร
ไปตายจ้ะ
โอ้
คอยดิ
ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าหาทางกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไป
อ่า
ไป
โอ้
ยังได้อยู่3,000 บาทนี่
ใจคนละเครื่องข่อยกับเจ๊ของเจ้า ไอ้สูง4,000เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม สูง4,000
4,000แล้วก็ ไอ้ หกสูงไปนั่งไป
อืม
หกหายเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าจะจ่ายได้บ่คน
อืม
หลายกว่าละไป
คนใจมัน
จบแล้ว
เดี๋ยว
เบิด
เด้อ
ประมาณว่าได้ต้นมาที่หกกัน
ถ้าอยู่หกอยู่ สูงหกต่ำกว่าหกน่ะ
<laughs> เจ้ามือบอกใบแล้ว
มันหมูอีหลี
โอ้สากักนี่ไว้เบิดนี่เมื่อกี้ลงถือกับน้ำปิวมานี่
บอกใบเราใส่รถข่อย
สูงอยู่
ไปลงถือน้ำปิวมาหาสอง
มันจะจับถือว่า
มันปิวมาดิ
ไปลงถือเลยสี่ห้าหก
อ่ะ
โอ้เต็งเอียวมานี่
ลงหาสอง
อ่ะ
เต็งเอียวไปเต็งใจดีวะ
มันบ่มั่นใจอย่างมีเหี่ยวสองตัว
เต็งเอียวเต็งหก3,000
อืม
เต็งหก3,000หกเอียวกันไว้ก่อน
อืม
นะ
หกวันนี้
อืม
หกก็ไปใส่ละ
มาหกสี่เนี่ย
อืม
กากวะ
อืม
ไป
อ่ะเปิด
มาหกขายหกสี่เนี่ย
อืม
532
สี่มาไหนสี่มาไหนหกมาอีกโอ้
หกอ้าว
ยเหี้ยเจ๋
ยังมีหกอยู่
บ่ได้แทงต่ำหรอกนะ
อะไรอะไร
เอาละบาดนี้เจ้าเต็งเอียวได้หมดเด้อบ่มีอะไรเอียวแล้ว
ขึ้นมาเจ๊ ไม่เสียเลย
เอาปล่อยคืนมาได้บาดนี้
ก็เสียก็เสีย
เอาเสียดิ
สองสาม
แล้วคนใจอยู่คน
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
8,000คืนมาให้ในหอยใจลายละ
โอ้ 8,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
นะ
ผู้เดียวได้บ่เนี่ย
ที่ข่อยที่เจ้าละ ข่อยจ่ายเจ้าไปเจ้าก็ต้องจ่ายข่อยมาเนี่ย
ทันควรใช่ปะ
นะ
เอาคืนทันควรได้16,000ไปกัด
นะ เพิ่นก็ยังบอกอยู่สูงกับต่ำ
เออไปแข่งหกตั้มมันกี่เสียหายเนี่ย
สูงกับหก สูงกับหกต่ำกับหกเพิ่นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่หกตั้มมันเสียหายเมื่อกี้
คือกันบ่ได้
สี่หกสูงนี่ สิไปไสคน
แม่
บ่ดอก
จะสิโอ้ก็ตอนนี้
บ่ดอก มีคือเรา
อืม อืม อืม
อืมเดี๋ยวหก
โอ้
อืม อืม
สี่บ่
อืม
สองใบเนาะ ห้าสี่หกสี่ข้อยังเจเนี่ยอ่านบ่นี่
บ้านเลย
บ่อ่านออกไปสี่หกต้องหาหก ไป
อืม
ไป
โอเคแล้วนะ
มันลงมาต่ำมันมีหรอก
มาแล้ว
ห้าสามสองโอ้ ที่บ่มีแล้วไปถึงคน
มันเฮ็ดแต่ใดอยู่ก็พยายามแล้วบ่ได้เฮ็ด
อยู่เดียว
ถึงไว้เดียวไว้นะ
หกประมาณ
หกบ่มา
หลายไปไหนเนี่ย
แต่หกมาเนี่ยจะมือเต็ม
จะพัน
สามใบสี่ใบ
เลยล่ะ
4,000
หนึ่งสองสามสี่
แต่หกมาจะมือเต็มเลยเนาะเมื่อกี้
อืม
โดนเต็มเต็มเลยล่ะ
หกมานั่น